สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือต้องมีคนช่างสังเกต อันนี้สำคัญที่สุด คือต้องช่างสังเกต เมื่อสังเกตแล้วเนี่ยเอามาคิดวิเคราะห์ได้นี่สำคัญ นะครับถ้าคุณมองเห็นอะไรปั๊บมองผ่านไปคิดอะไรไม่ได้ ถามคำถามตัวเองไม่ได้ ตอบคำถามที่ตัวเองตั้งไม่ได้ ผมว่าไปไม่ไกล
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way.
สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Billionaire Way ถนนคนพันล้าน ผมจะพาไปพบกับคุณสมโภชน์ วัญญเสวี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Starflex ไปดูกันครับว่าคุณสมโภชน์มีประวัติและประสบการณ์การทำงานยังไง ก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารของบริษัท Starflex ไปกันครับ Billionaire Way ถนนคนพันล้านก็พามาพบกับคุณสมโภชน์ วัญญเสวี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Starflex สวัสดีครับพี่สมโภชน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่สมโภชน์แนะนำตัวเองก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเลย เชิญครับ
ครับผมเองต้องเรียนว่า ชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดจะเป็นนักอุตสาหกรรมนะครับ ผมจบการศึกษาทางด้านช่างเป็นวิศวกรมาก่อนนะครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูนะครับได้มีโอกาสไปเปิดหูเปิดตา ไปเรียน Finance ที่อเมริกาแล้วต้องเข้าใจว่าสมัยนั้นเนี่ยเด็กจบวิศวะ ก็ครึ่งหนึ่งครับไปเรียน Finance อีกครึ่งหนึ่งก็ทำงานสายวิศวะต่อนะครับ หลังจากจบจาก Finance มาเนี่ยจบ จากอเมริกามาก็มาทำงาน ที่บริษัทเงินทุนเอกธนกิจนะครับแล้วก็วนเวียนอยู่ในสถาบันการเงินนะครับสองสามที่นะครับจนถึงจุดหนึ่งก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ
อยากจะถอยหลังกลับไปตอนปริญญาตรีสักนิดนึงปริญญาตรีนี่วิศวะวิศวะอะไรครับขอโทษครับ
เป็นวิศวะเครื่องกลนะครับเครื่อง
หลังจากจบวิศวะมาปริญญาตรีแล้วเริ่มทำงานเลยไหม
ก็ทำงานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำงานสายเครื่องกลจริงๆเป็นเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ
อืมครับ
ไม่ได้ทำงานสายนี้โดยตรงนะครับ
ครับ
ผมไปทำงานเขาเรียกว่าเป็น construction coordinator นะครับ
อืม
คือสมัยก่อนถ้าจำกันได้นะครับ ตึกสูงบ้านเราสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
นะครับจะมีแผ่นปูนอยู่ใน
ครับ
ในในไซต์ไซต์ก่อสร้างเลย
ครับ
นะครับไม่เหมือนสมัยนี้นับตอนนั้นสมัยก่อนนะครับจะก่อสร้างทีนะครับอิฐหินปูนทรายน้ำเหล็กแบบคน
ครับ ครับ
เงินนะของเก้าอย่างนี้ต้องมาพร้อมกัน
อ๋อ
หน้าที่ผมเนี่ยคือทำให้ของเก้าอย่างเนี่ยมาพร้อมกันถึงจะก่อสร้างตึกได้อันนี้คือความยาก
ครับ ครับ อืม
ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมเนี่ยได้วิชาบริหารจัดการในเรื่องนี้
อืม
มากับตัวตั้งแต่เดย์วันที่ทำงานวิศวะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมทำงานวิศวะก็จริงนะแต่สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมทำงาน
อื ม
management
อืม
เป็น งาน engineering management
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิศวะแล้ว จับพลัดจับผลูยังไงถึงไปเรียนต่อปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา
ต้องเรียนว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีอาจารย์แนะแนวที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับสมัยที่ผมไปเรียนหนังสือเนี่ย ผมไปเรียนหนังสือที่อเมริกาประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ประมาณเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่นะฮะ ต้องเรียนว่าสมัยนั้นไม่มีใครครับว่าบอกต้องไปเรียนอะไรเรารู้อย่างเดียวว่าคนจบวิศวะ
อืม
ถ้าไปเรียนทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยต้องเรียน finance
ครับ
เรารู้อยู่แค่นั้นนะครับแล้วก็ไปเรียน finance
ครับ
สอบ จี แมท สอบ TOEFL ไป
ครับ
ก็ไปเรียนหนังสือ จะเรียกว่าเรียนตามเพื่อนก็ได้สมัยนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เราเรียนแล้วรู้สึกว่าชอบนะเพราะว่า
อือฮึ
finance มันเป็นวิชาบริหารธุรกิจที่มีคณิตศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเด็กที่จบวิศวะก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเรียนที่สามารถเรียนได้ดี
ครับ ครับ อืม
นะ จบกลับมานะผมก็มาทำงานอยู่ในแวดวง banker
ครับ
ทำงานอยู่บริษัทเงินทุนเอกธนกิจเป็นที่แรกนะครับก็ที่นั่นก็เป็นเป็นครู
อือฮึ ครับ
ที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะให้เราเรียนรู้ในวงการ Finance นะครับว่า Finance ทำยังไงสินเชื่อทำยังไงวานิชธนกิจทำยังไงผมโชคดีครับที่มีโอกาสทำทั้งตลาดเงินตลาดทุนนะครับทำทั้งตลาด บอนด์พันธบัตรนะครับและตลาดสินเชื่อ
ครับ ครับ
ก็ทำหมดทุกอย่างนั้น
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าทำให้ตัวเองมีความรู้ค่อนข้างหลากหลายในแง่ของสถาบันการเงินในแง่ของตลาดเงินตลาดทุนครับ
ก็อยู่ในสายวงการการเงินการลงทุนอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะไปเรียนที่ ปริญญาเอกต่อใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับปริญญาเอกเนี่ยก็ได้นำจากอาจารย์เพราะสมัยนั้นต้องเข้าใจอย่างว่าเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่มันขาดแคลนที่สุดเลยบุคลากรในด้านบริหารธุรกิจเนี่ยเราขาดแคลนมากต้องเรียนว่าสมัยนั้นเนี่ยผมมีโอกาสสัมผัสฝรั่ง
ครับ ครับ
จริงๆคือฝรั่งก็อาจจะดูถูกดูแคลนพอสมควรนะครับว่า
อืมอืมใช่
เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจได้เพราะเราบริหารจัดการไม่เป็น
ครับผม
นั้นก็เป็นที่มาที่ไปที่อาจารย์เนี่ยแนะนำให้ไปเรียนหนังสือต่อนะครับก็ได้มีโอกาสสาขาที่เรียนเนี่ยก็คือเรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเปิดโลกทัศน์ถ้าบริหารธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของ inter marketing inter finance inter management เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนเนี่ยมันจะเรียนทั้งสาม area นี้ด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นการต่อเติมเต็มต่อยอดผมคิดว่าการเป็นผู้บริหารเนี่ยถ้ามีองค์ความรู้ทั้ง marketing ทั้ง management ทั้ง finance เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการมองภาพรวมขององค์กรได้มองภาพรวมธุรกิจได้และที่สำคัญที่สุดคือมองการเคลื่อนที่ของธุรกิจของอุตสาหกรรมที่จะไปทางไหนในอนาคตเนี่ยมองได้ชัดเจนขึ้น
ครับ ครับ อ๋อแล้วหลังจากจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์มาแล้วเนี่ยคุณสมโภชน์มาเริ่มงานชีวิต การเป็นผู้บริหารยังไง
ครับต้องเรียนว่าหลังจากจบปริญญาเอกมาเนี่ยผมก็ทำงานที่ปรึกษาอยู่พักหนึ่งนะครับเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจนะครับ
ครับ
มีธุรกิจส่วนตัวด้วยทำคู่หุ้นไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยเรามีการดูถูกดูแคลนพอสมควรนะครับว่าคนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับทำธุรกิจเองไม่เป็นหรอก
ครับ
ได้แต่พูดอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยมีโอกาสนะครับร่วมร่วมหุ้นกับคนออสเตรเลียกับคน
อ๋อ
อินโดนีเซีย
ครับ
นะครับแล้วก็คนไทยด้วยกันตั้งบริษัททางด้านอาหารขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็ได้ความรู้ในการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศขึ้นมานะครับจะเห็นว่าการที่เป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวแล้วเนี่ยเรามี
ครับ
practice ที่เป็นของจริง
ครับ
ที่ทำธุรกิจจริงๆด้วยเนี่ยมันเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นหรือที่เรียนมาเนี่ยมันทำงานกันยังไงกลไกทางการบริหารจัดการเป็นยังไงบ้างอันนี้ถือว่าได้รับการเติมเต็มจากเพื่อนที่เป็นผู้ผู้ถือหุ้นต่างชาติ
ครับ ครับ ครับ
เข้ามานะครับหลังจาก ทำงานตรงนี้ได้พักหนึ่งปั๊บเนี่ยนะครับก็ได้รับการทาบทามเชิญชวนจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ ทำงานอยู่ที่ Starflex นะครับ
อือฮึ
กับผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้เป็นกรรมการอิสระ
อืม
นะครับก่อนที่บริษัท Starflex จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ครับตั้งแต่ประมาณปี หกสิบ
ครับ
นะครับก็เข้ามาเป็นกรรมการที่บริษัท
อืม หมายความว่าเริ่มต้นงานที่ Starflex นี่ก็คือเป็นกรรมการอิสระ
ใช่ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงครับ ถึงได้มาเป็น ซี อี โอ ในปัจจุบัน
สงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ทำงานเป็นกรรมการอิสระเนี่ยนะครับ
ครับ
คงอาจจะพูดเยอะไปหน่อยหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ
<chuckles> ครับ
ก็ถึงจุดหนึ่งนะครับหลังจากเข้าตลาดไปแล้วนะครับท่าน ซี อี โอ คนเก่านะครับก็มีอายุพอสมควรนะครับก็เห็นว่า ท่านอาจจะไม่เหมาะ ที่จะทำงานหลังจากบริษัทเข้าตลาดไปแล้วก็ต้องเรียนกันว่าช่วงเข้าตลาดแล้วเนี่ยโลกมันเปลี่ยนจริงๆนะครับตัวธุรกิจก็เปลี่ยนนะครับตัวบริษัทเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการที่มีผู้ถือหุ้น นะที่เป็นรายย่อยเข้ามาแล้วผู้ถือหุ้นเราแล้วผู้ถือหุ้นคนใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยมันมีคาดหวังความคาดหวังสูงนะครับไม่เหมือนกับเป็นเจ้าของคนเดียวอย่างสมัยก่อนนะครับการที่มีความคาดหวังสูงเนี่ยนะครับบริบทการบริหารจัดการต้องเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
กรรมการของบริษัท Starflex เองเนี่ยเข้าใจบริบทนี้นะครับก็พยายามหา ซี อี โอ คนใหม่มานะครับก็จับพลัดจับผลูนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาส
ครับ
นะครับ ที่จะให้เข้ามาทำงานในตำแหน่ง
ครับ
ซี อี โอ นะครับก็ได้มีโอกาสทำตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ
ก็เป็น ซี อี โอ ที่ Starflex ตั้งแต่ปีหกสองครับ
คุณสมโภชน์นี่เคยผ่านงานมาหลากหลายองค์กร เพราะแสดงว่า เอ่อ เจอกับคนมาก บริหารคนมาก เป็นหัวหน้าคนมาเยอะ แล้วมีมุมมองยังไงกับเรื่องของการดูแลพนักงานครับ
ต้องเรียนว่า จุดแข็งที่สุดของ Starflex วันนี้เองนะครับหนึ่งในจุดแข็งคือการพนักงานของเรานะครับต้องเรียนอย่างเงี้ยพนักงานของเราเนี่ยวันนี้ทุกคนเนี่ยมอง Starflex เนี่ยเป็นบ้านหลังที่สอง
อือฮึ
นะครับวันนี้เองเนี่ยต้องพูดเลยนะที่มันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเลย วันนี้ waste ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมในการผลิตของเราเนี่ยต่ำที่สุดในอุตสาหกรรม
ครับ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า waste ที่ต่ำที่สุดในอุตสาหกรรมเนี่ยมัน นำมาซึ่งต้นทุนที่ต่ำลงไปด้วยนะครับ waste หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอุตสาหกรรมของเราโรงงาน Starflex เนี่ย waste หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าเท่ากับหนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้น waste หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
คือสิบสองล้านบาทต่อปี
ครับ
ถ้าเราลด waste ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราจะมีเงินกลับขึ้นมาสิบสองล้านทันที นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับพนักงานเราเราจ่ายเงินเดือนพนักงานเรานะครับเดือนหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าล้านบาท
ครับ
นะครับถ้าเวสหนึ่งเราหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าเงินเดือนครึ่งหนึ่งของมันครึ่งเดือนของพนักงานเราได้มาฟรีๆนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับสิ่งนี้ต้องตอบแทนพนักงานนะครับเราดูแลพนักงานของเราไม่ใช่เฉพาะ ผลตอบแทนที่เป็นเรื่องเงินอย่างเดียว
ครับ
เราดูแลเขาในเรื่องของ สุขภาพจิตที่ดี
ครับ
นะครับสุขภาพกายที่ดี
ครับ
นะครับครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุขเราดูแลพนักงานของเราแบบนั้น ทั้งหมดเราเรียกว่าสุขสมดุล
อืม
พนักงานของเราต้องมีความสุขที่ทำงาน
ครับ
พนักงานของเราต้องมีความสุขที่บ้าน
ครับ
พนักงานของเราต้องมีความสุขที่สังคมที่เขาอยู่นะครับต้องเรียนว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ทุกวันทุกสิ้นเดือน พนักงานของผมเนี่ยบางคนจะไม่มีสมาธิในการทำงาน
ครับ
เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือจะมีเจ้าหนี้รออยู่หน้า
อืม
บริษัท
ใช่ใช่ใช่แบบ
วันที่หนึ่งวันที่สิบหก พนักงานไม่มีแก่ใจทำงานเพราะทุกคนจะลุ้นหวย
อืม
ว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกหวย
ใช่ครับ
คำถามคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้พนักงานไม่มีโฟกัส ไม่มีความตั้งใจในทำงานสิ่งที่สะท้อนกลับมาคือว่า productivity มันไม่ได้ efficiency ไม่ได้
ครับ
นั้นสิ่งที่เราทำเรื่องนี้คือว่าเราต้องดูเลยว่าเราจะทำไงให้พนักงานเนี่ยสบายใจเมื่อมาทำงานที่ Starflex หนี้ นอกระบบ เป็นโจทย์สำคัญที่เราต้องแก้
ครับ
วันนี้เองพนักงาน Starflex ทุกคน ไม่มีหนี้ระบบ ทุกคนมันหนี้อยู่ในระบบหมด
ครับ
เราพูดถึงหนี้หนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ครับ
วันนี้พนักงานทุกคนมาเป็นหนี้ในระบบที่ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
พนักงานทุกคนสามารถ ชดใช้หนี้ได้หมดเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เขารู้แล้วว่า เงินเดือนของเขาไม่ใช่ไปจ่ายหนี้ โอ ที ไม่ใช่เลี้ยงดูปากท้อง
ครับ
วันนี้วิธีคิดที่เปลี่ยนไป วันนี้เขาได้เงินเดือนมาเขาจ่ายหนี้นิดเดียว นะครับที่เหลือเอาไปใช้จ่าย โอ ที เป็นเงินเก็บ อันนี้คือพนักงานเรามี mindset เป็นเปลี่ยนแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยเชื่อไหมครับว่า พนักงานมีความสุข ไม่มีความกังวล เจ้าหนี้ไม่มาทวง นะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นหวยบ้าๆบอๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานมีใจทำงาน
อืม ครับ
เราต้องการให้เขาทำอะไรเขาเต็มใจทำ เราต้องการเขายกระดับการทำงานของเขาเองเขาเต็มใจทำเพราะเขารู้ว่านี่คือบ้านหลังที่สอง นี่คือจุดแข็งของ Starflex ที่เราทำมาตลอดต่อเนื่องมาตลอด
หมายความว่าตอนนี้ Starflex เข้าไปดูแลในเรื่อง เงินกู้หมายถึงว่าดึงเงินกู้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทว่างั้นเถอะ
นอกระบบ ใช่ครับ
อ๋อ
เราตั้งสหกรณ์เรามีผู้บริหารทั้งหมดเอาเงิน ตามกำลังศรัทธานะครับใส่เงินเข้าไปในสหกรณ์นะครับก็เป็นรูปของผู้ถือหุ้น
ตั้งเป็นกองทุนเริ่มต้น
ใช่ครับพนักงานทุกคนก็มา enjoy ที่นี่
ครับ
แล้วอย่างเดียวที่เราหวังไว้ที่เราพยายามจะทำทุกวันนี้คือว่าเมื่อพนักงานมาเป็นหนี้ในระบบหมดแล้วเนี่ย จะไม่กลับไปเป็นหนี้นอกระบบอีก
ครับ
นั้นซึ่งถามว่ามีไหมมีแต่น้อยมากนะทุกวันนี้เราพยายามที่จะมีการอบรมมีการสอน
ครับ
นะบริหารจัดการบริหารการเงินส่วนบุคคลให้กับพนักงานพนักงานรู้แล้วว่าทุกคนต้องทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
เป้าหมายของเราที่ชัดเจนที่สุดอีกอันหนึ่งครับว่าพนักงานของเราเนี่ยก่อนเกษียณนะครับต้องมีเงินเก็บหกสิบเท่าของเงินเดือน
โอ้
อันนี้คือชัดเจนนะครับ
เยี่ยมเลย
คำถามคือบางคนนึกภาพไม่ออกครับหกสิบเท่ามันมากหรือน้อย พนักงานเราเนี่ยจบวิศวะนะครับ อา อายุเกษียณเนี่ย สมมุติเงินเดือนหนึ่งแสนบาท
ครับ
คำถามคือเขาต้องมีเงินเดือน มีเงินเก็บหกล้านบาท
ครับ
คำถามคือเยอะหรือน้อย
อืม
หกล้านบาทนี่ถือว่าไม่เยอะเลยครับ
ครับ
ถ้าใครเก็บเงินเงินเดือนหนึ่งแสนเก็บไม่ได้ถึงหกล้านบาทนี่ครับ ขอโทษนะครับผมบอกเขาเลยนะครับว่าอายุเจ็ดสิบสองนะครับต้องพยายามตายนะครับ
อืม
ถ้าคุณตายช้ากว่านี้คุณจะเดือดร้อนเพราะคุณไม่มีเงินใช้
ครับ อือฮึ
ถ้าคุณยังอยากมีเงินใช้อยู่คุณเกษียณแล้วคุณยังต้องทำงานต่อ ซึ่งผมไม่คิดว่า คนเกษียณแล้วต้องทำงานต่อ คนเกษียณแล้วหลักการคือต้องพักผ่อนไปเที่ยวใช้เงินที่สะสมมาหาความสุขใส่ตัว
ครับ ครับ
อันนั้นคือเป็นปรัชญาที่ควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ชัดเจนว่า
ครับ
พนักงานเกษียณต้องมีเงินเก็บอย่างน้อยหกสิบเท่าของเงินเดือน
ครับ อือฮึ อันนี้เป็นการดูแลสุขภาพทางการเงิน แล้วการดูแลสุขภาพชีวิตของพนักงานล่ะครับ บริษัทมียังไงบ้าง
เราไม่ได้ดูแลเฉพาะ สุขภาพทางกายเขานะครับ
ครับ
ตัวเขาเองนะเราดูแลไปถึงครอบครัวเขาด้วยครับ
อือฮึ
เรามีพนักงานหลายคนมากนะครับที่ทำงานดี เป็นคนมี performance ที่ดีมากวันหนึ่งโทษนะครับ ที่บ้านหกล้ม
ครับ
เจ็บป่วยนอนติดเตียง
ครับ
พนักงานคนนี้ performance เสียเลย
ใช่
นั้นเราเสียพนักงานนี้ไปหลายคนมากในช่วงปีที่ผ่านมานะครับหลายปีที่ผ่านมาเราก็มีโครงการผู้ใหญ่ที่บ้านห้ามล้ม ครับเราเข้าไปดูที่บ้านเลยว่าบันไดชันเกินไปไหมบันไดลื่นเกินไปไหมแสงสว่างที่บันไดพอไหมห้องน้ำลื่นไหมพื้นลื่นไหมมีราวจับไหม เราไปดูแลเพื่อนพนักงานแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนพนักงานทุกคนเห็นเราทำแบบนี้ปั๊บก็มีพนักงานหลายคนครับไม่ต้องให้เราช่วยครับเขาได้ไอเดียนี้เขาทำเองที่บ้าน
ครับ
คนไหนพอทำเองได้เขาทำเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ทำเขาทำให้พ่อแม่เขาเขาทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านเขาเขาอยากทำเลยบางคนไม่มีกำลังไม่พร้อมเราก็รวบรวมทรัพยากำลังเราไปทำให้เขาเสาร์อาทิตย์ไปช่วยกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานเนี่ยได้มี กิจกรรมร่วมกันนะครับ
ครับ
เราถือว่าเราทำ ซี เอส อาร์ ในบริษัท เราทำ ซี เอส อาร์ ใน community ของเราเอง
ครับ
ซึ่งเกิดประโยชน์กลับมาที่บริษัทมหาศาล
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความภูมิใจของเรา
ครับ
นะครับเป็นเป็นโมเดลที่เราทำขึ้นมา
ครับ
ที่งานดูแลเพื่อนพนักงานด้วยกันครับ
ผ่านงานองค์กรมาเยอะแยะ จนถึงตอนเนี้ยคุณสมโภชน์มี ตกผลึกเรื่องวิธีการบริหารยังไงบ้างครับ
ครับต้องพูดภาพอย่างนี้ว่าด้วยความที่เราเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเรามี
ครับ
stakeholder
ครับ
นะที่สำคัญคือผู้ถือหุ้นของเรา
ครับใช่
นะครับ เรามีผู้ถือหุ้นนะเป็น stakeholder ที่หนึ่งนะครับเรามีกรรมการบริษัทเรามีผู้บริหารเรามีพนักงาน เรามีลูกค้า เรามีซัพพลายเออร์
ครับ
คุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอมานะครับ Starflex ทำ ยอดขายโทษกำไรเนี่ยนะครับ ที่เป็น New High มาเจ็ดไตรมาสติดต่อกัน
ครับ
สิ่งที่เราเจอคืออะไรไหมครับเราเจอลูกค้าต่อราคาครับ
อืม
เพราะทุกคนเห็นงบการเงินเราเฮ้ยคุณกำไรเยอะนี่คุณต้องขายของให้ฉันแพงแพงแน่เลย ทุกคนก็จะต่อราคาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือผมต้องบริหาร
ครับ
expectation นะความคาดหวังของ stakeholder ทั้งหมดให้ได้เข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่จะทำให้ ขายของให้ลูกค้า เราไม่ได้ขายของอย่างเดียวเราขายบริการเราขายความไว้เนื้อเชื่อใจเราขายอย่างอื่นเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าจะเข้าใจเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้บริหารคือต้องทำให้
ครับ ครับ
stakeholder ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เขาได้รับทุกวันนี้หรือปัจจุบันนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายออกไปจริงๆ
ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
ครับ
ทำงานมาหลายปีตอนนี้คิดว่าถึงจุดสูงสุดของตัวเองหรือยังครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับจะบอกไม่ได้หรอกครับว่าถึงจุดสูงสุดหรือเปล่าเพราะว่าต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมหรือธุรกิจทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ครับ ครับ
นะครับเปลี่ยนแปลงเร็วจนเราต้องปรับตัวเองทุกวันตลอดเวลาอันนี้ผมเรียนตรงนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยเคยมองย้อนกลับไปเวลานั่งรถนะครับ เงียบๆนั่งคิดกลับไปย้อนกลับไปเฮ้ย ปีใหม่เราทำอะไรอยู่
ครับ
ปีใหม่เราคิดอะไรอยู่เชื่อไหมครับเรื่องเดียวกันนะครับคนคิดคนเดียวกันไหมครับต่างเวลาคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่เหมือนกันจริงๆปีใหม่ผมคิดเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ผมคิดเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในวันนี้เรามีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
นะคุณเชื่อไหมครับว่าธรรมาภิบาลเนี่ย เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ผมคิดต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ
อืม
บอร์ดเองก็ได้ให้คำแนะนำกับผมเรื่องธรรมาภิบาลสูงมากวันนี้เองเนี่ยคำถามว่า คุณสมโภชน์ ถ้าคุณทำ performance บริษัทดีแค่ไหนก็ตาม แต่คุณยังโชว์ ให้ stakeholder เห็นไม่ได้ว่าบริษัทเรามีธรรมาภิบาล ยังไง ตลาดก็ไม่ reward คุณ
ครับ
นี่สำคัญมากคำพูดนี้อยู่ในหัวผมตลอดเวลาตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบอร์ดผมอธิบายผมแบบนี้ ผมมาเข้าใจวันนี้เองว่าเฮ้ยทำไมคำว่าธรรมาภิบาลมัน ต้องมีจริงๆเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่บางบริษัทสามารถเปลี่ยนเป็นบริษัทขนาดเล็ก
ครับ
ช่วงเวลาไม่ถึงปี
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าผู้ถือหุ้นทุกคนกังวลหมดเพราะเขาไม่รู้จักเราจริงๆคือใครเขารู้จักเราแต่ตามสื่อรู้แล้วรู้จักเราตามหน้าหนังสือพิมพ์
ครับ
นะรู้จักแต่ชื่อแต่เขาไม่รู้เราทำอะไรในบริษัทผมว่านี่เรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้น ผมยืนยันได้ว่า ยังไม่ถึงจุดสุดยอดเรามีงานต้องทำอีกเยอะนะครับในแง่ขององค์กร ในแง่ของอุตสาหกรรมของเราเองในแง่ของความสามารถในการแข่งขันของประเทศนี้ ผมเชื่อว่าเรายังมีการบ้านต้องทำอีกเยอะนะครับยังตอบไม่ได้ครับว่าเราถึงจุดสุดยอดหรือยัง
ครับ
นะครับแต่ถามว่าถึงจุดที่พอใจหรือยัง ผมว่าผมถึงจุดที่ผมพอใจในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ทำงานมานาน ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณสมโภชมองว่าการเป็น ผู้บริหารของบริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการคิดยังไง อยากจะให้ให้คำแนะนำกับ คนรุ่นใหม่ๆอาจจะเป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าพนักงานที่กำลังอยากจะเป็นผู้บริหารแบบที่คุณสมโภชเป็นวันนี้มีวิธีการคิดยังไงบ้างครับ
คำถามนี้ตอบยากนะครับ
ครับ
เหตุผลคือว่าผมอายุเท่านี้เนี่ยมันก็อาจจะล้าสมัยสำหรับเด็กรุ่น รุ่นปัจจุบันแล้วก็ได้นะครับอาจจะคิดไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมเองสอนหนังสือใช่ไหมครับผมสอนหนังสือในมหาลัยหลักของประเทศนี่นะครับ ผมถามน้องนักเรียนเนี่ยนักศึกษาผมเนี่ยนิสิตนักศึกษาที่เรียนหนังสือผมผมอยากจะ
ครับ
จบเรียนเรียน เอ็ม บี เอ แล้วจบมาแล้วอยากจะ เป็นอะไร
อือฮึ
เชื่อไหมครับทุกคนอยากมีอาชีพอิสระหมดเลย และอาชีพอิสระอันหนึ่งที่ทุกคนอยากเป็นคือนักลงทุนครับในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันที่สองคือ อาชีพอิสระคือขายของออนไลน์
ครับ
นี่ผมกำลังพูดถึงเด็กที่เรียนปริญญาโท
ครับ
ในมหาลัยหลักของประเทศนะครับ
ครับ
ทุกคนคิดอย่างนี้หมดเลยครับ ไม่มีคนรุ่นไหนคิดเหมือนรุ่นผมแล้วอันนี้เรียนตรงๆนะครับทุกคนอยากทำงานอิสระหมดเลย อยากไปเที่ยวปิดคอมพิวเตอร์ไปเที่ยวผมอยากไปเที่ยวโอ้โหมันปิดคอมพิวเตอร์ไปเที่ยวไม่ได้มันมีองค์คาพยพเยอะแยะมากมายมหาศาลทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมอาจจะตอบท่านไม่ได้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่แนะนำว่าจะเป็นผู้บริหารที่ดีในคนทำยังไงแต่ผมตอบได้แบบนี้ว่าตามประสบการณ์ผมนะครับว่า
ครับ
คนที่เป็นจะประสบความสำเร็จอย่างผมได้หรือเป็นเพื่อนๆผมที่อยู่ในใน peer เดียวกันเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือต้องมีคนช่างสังเกต
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุด คือต้องช่างสังเกต เมื่อสังเกตแล้วเนี่ยเอามาคิดวิเคราะห์ได้นี่สำคัญ นะครับถ้าคุณมองเห็นอะไรปั๊บมองผ่านไปคิดอะไรไม่ได้ ถามคำถามตัวเองไม่ได้ ตอบคำถามที่ตัวเองตั้งไม่ได้ ผมว่าไปไม่ไกล
ครับ
นะครับคิดวิเคราะห์ไม่ได้ นะครับไม่สามารถวิเคราะห์ถึงปัญหาได้แก้ปัญหาไม่เป็น อันนี้ไปได้ไม่เร็ว
ครับ
นะครับ ต่อมาคือเรื่องของการมี โชคที่การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีผมว่านี่สำคัญ ผมถึงยกตัวอย่างว่าเด็กสมัยนี้เขาต้องการทำงานคนเดียวแต่รุ่นผมเนี่ย มันโตมาเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้น ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยมันจะมีค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นการมีเพื่อนหลายๆคนเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เก่งอะไรคนนี้ชอบทำอะไรเราสามารถใช้งานเขาได้ถูกวิธี
ครับ
อันนี้สำคัญนะครับสุดท้ายเนี่ยการที่จะดึงความสามารถของ peer เราต่างๆให้มาช่วยงานเราได้เนี่ยเราต้องมีความเป็น leadership
ครับ
ความ leadership มันเกิดขึ้น มากับความศรัทธากับความเคารพ
ครับ
ถ้าคุณมี leadership สูง ผู้คนรอบข้างให้ความศรัทธาให้ความเชื่อมั่นให้ความเคารพเราสามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านั้นมาทำงานร่วมกับเราได้อันนี้ผมเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ สุดท้ายเลยนะครับโชคและโอกาสนี้ก็สำคัญนะครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ยนะครับ โชคโอกาสมันเต็มไปหมดนะครับ ขยันอย่างเดียวทำอะไรก็สำเร็จนะ
ครับ
นะอันนี้รุ่นพ่อผมสอนมา ขยันอย่างเดียวยังไงไม่อดตาย ยังไงไม่มีจนยังไงไปรอด
ใช่ครับ
ขยันอย่างเดียว แต่สมัยนี้มันไม่ใช่
ครับ
สมัยนี้ขยันยังไง ถ้าไม่มีโชคจังหวะไม่ดี มันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
อืม
นั้นโชคก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันต้องมี
ครับ
นะแต่อย่างที่ว่าโชคมันไม่ได้มีบ่อยๆนะอันนี้ผมก็ต้องฝากไว้นะครับว่าน้องๆบางคน
ครับ
อาอาจจะไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย
ครับ
ครับน้องๆบางคนก็คิดอย่างเดียวว่า โชค แล้วทำให้รวยได้นะอันนี้ก็เห็นว่าสตาร์ทอัพทุกคนก็ไม่ได้ไปไหนไกล
ครับ
วันนี้สตาร์ทอัพเมืองไทยนี้ผมว่าเหลืออยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถที่จะ
ใช่ครับ
อยู่รอดต่อไปได้ครับ
ครับ ครับ ครับและนี่ก็คือคุณสมโภชน์ วัญญเสวี ซี อี โอ ของบริษัท StarFlex วันนี้ขอบคุณคุณสมโภชน์มากครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way.